Mark ไปเล่นๆ mark ไปเล่นๆไม่รู้พี่ชอบหรือเปล่าแต่ mark ไปก่อน
ถึงเหรอถึง
ถึงไอ้เบอร์เขียว
สี่
ไอ้เจียงเหรอ JING เจียง ไอ้เจียง
เจียง
เจียงไปแล้วเจียง
เจียงไปเกิดละ
ไอ้นนเจ ไอ้นนเจดี ไอ้นี่เจียง
ไอ้นี่เจียง
ไอ้นนเจดี
อ่า กูจีวร
<laughs>
ไอเดียสบงพอดีเลยมึง
เดี๋ยวจีวอนนี่ออกเกาหลีเลยนะ
อ่า
สบงนี่ชัดเจนเลย
อ่าเรียบร้อยอังสะก็มาเดี๋ยวพักพัก
ไม่ผมสบงนี่แหละโอเคละ
รถฉากเหรอ
รถฉากรถฉากรถหกล้อหกล้อฉากด้วย ไม่มีเหร
มีรถเปล่า
อย่า
ไม่มีจริงจัง
ไม่มีจริงจังวะ มีรถไฟฟ้ามีคนเอาไปแล้ว
โอเคบ้านหมู่บ้านเนี้ยถ้างั้นอ่ะ เผื่อได้รถ เผื่อมีรถอยู่
โอเค แถวนี้ที่จริงมีเครื่องบิน drop นะปกติอะรู้สึกว่าเส้นนี้มักจะมี
นั่นนะ นั่นนะ
นั่นนะมาชนเพื่อนนะ
เพื่อนโดนชนแน่บับเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาสิกูลงบนหลังคา เออมาดิสัตว์ <laughs>
ไปดึงเพื่อนไหม
เพื่อนรอหน่อยนะ ไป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 ก่อนก็ได้นะ
รถกลับมารถกลับมา ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เพื่อนก็หาย
เพื่อนอยู่นี่40เอา warp เพื่อนอย่า warp
เออ
อยู่กับที่เพื่อนอย่า warp เดี๋ยวกูดึงไม่ได้ถ้ามึงคิดจะ warp warp มาใกล้ๆมาสับเร็วสุดๆแล้วเพื่อนยังไม่ออกโอเค
ทำอะไร ทำอะไรกันเนี่ย
ยังหันซ้ายยังขวาอยู่ยังไม่ออก
ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงฉันไม่ทันฉันไม่ทันฉันไม่ทัน
มีรถอยู่ด้วยมีรถอยู่ด้วย มีรถอยู่ด้วย มันเอาขึ้นรถที่คนขับพี่
ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา blue chip ได้ blue chip ได้ เอา blue chip แล้วก็ขึ้นรถเลย มันจะเอาศพเพื่อนแต่เอาไปไม่ได้เพราะมันเสือกเอาขึ้นที่คนขับ แล้วมันก็เอาลงไม่ได้มันก็ต้องทิ้งรถฟาร์มที่บ้านตรงนี้แทน แล้วเราก็มาได้รถเลย <laughs> โชคดีว่ะ ได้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 เจ้าของรถ <laughs>
<laughs>
อ่ะ
โอ้
mark 2แล้วกันพี่ mark 2มีที่ให้ฝ
มาสองโอเค
ที่ให้ดึงอยู่ขวามือขวามือ
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่ามันอยู่ใกล้เส้นโดดนะแต่ว่าตรงนั้นมันไม่ใช่หมู่บ้าน มันเป็นไอ้
อ่าอ่าอ่า
ร้างๆในนา
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันเอาขึ้นที่คนขับถ้ามันเอาขึ้นที่คนนั่งหลังมันก็พาเพื่อนเราไปแล้วอะ <laughs> มันเอาขึ้นที่คนขับแล้วมันขับไม่ได้
ใช่ ไอ้เหี้ย
แล้วบูชิปอยู่ที่พี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ไงเสาดึงโง่ๆเนี่ย เอารถจอดบังไว้สักทางหนึ่งกันโดนยิง <laughs> ปล่อยรถไหล <laughs> เกือบวิ่งไปโดนรถเหยียบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบตุยเพราะรถตัวเองแล้วเมื่อกี้
บ้านหลังนี้มีคนเปล่า
ไม่แน่ใจเข้าเลยอย่าไปสนใจละ
<chuckles>
จังหวะนี้ ต่อให้มีคนก็งัดอะระวังรถไหลชนตัวเองนะ <laughs> พี่จอดแต่ทีผมละเสียวเสียว
อย่าทัก อย่าทักดิ
โอ้โหมันน่าหวาดเสียวมากเลยเวลาพี่จอดแต่ละทีอะ ฟาร์มเอ้าเบอร์สี่
เอ้าเบอร์สี่
ไหนอะเบอร์สี่ไปตุยยังไหนกะในวงเหรอโอ้ยช่างหัวมันนั่นนะ ช่วยไม่ได้ไปสักไกลเชีย เอ้ย
ไหนๆก็ M4
ไอ้เบอร์สี่ยังอยู่นะ ไปดึงกลับมาดีไหม
ก็ได้อะแหละ
ลองผ่านๆไปดู
แต่ถ้าจะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเฝ้าก็ เอาบุยชิปมัน ลากมันกลับมาเล่นใหม่
ได้ไป
อย่าให้มันทรมานให้มันทรมานเพิ่มขึ้น
อย่าให้มันเป็นไปเป็นภาระคนอื่นให้มันเป็นภาระเราพอละ
ใช่
<laughs> ไป
ไป
รถอยู่ไหน
รถอยู่นี่
มาร์คเบอร์สี่
mark แล้ว
ที่เบอร์สองอุ้ยเชี่ย
ที่ mark สอง mark ส้ม
กูเลยขับเหมือนโคตรประคองเลย
<laughs> เอียงไปแล้วก็เอียงมา
บูชิปมันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม ไม่มีใครขโมย
โอเค
แต่ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ มี ระวังด้วย อยู่ขวาขวา เอ้าเราเลี้ยวมาซ้าย อันตรายสุดๆเลย นั่นนะไล่เรือมา จอดจอดจอด
อยู่ไหน
อยู่ที่ mark อยู่ที่
อยู่ไหน
mark อยู่ที่ mark ในบ้านนี่แหละเข้าไปดู นี่ไงกล่อง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วไปเสาดึงไปเสาดึง มีเสาดึงใกล้สุด mark สามนะอยู่ในวงด้วย
โอเค
ยังไม่มีใครเอายังไม่มีใครดึง
มาร์คสามมาร์คสามมาร์คสอง
ใช่ mark ส้ม
มาร์คสอง
mark ส้มเออนั่นแหละ แต่มีเสียงปืนอะ ไม่รู้มีคนเปล่า ถ้านั้นก็ต้องไปนอกวงอะหลังป่าไผ่อะ มีแล้วทีนี้น่าจะมีนะ
หลังป่าไผ่ไหมเอา mark ใหม่
ห ลังป่าไผ่นอกวงนอกวง
เร็ว ไหนไหนไหน
mark สองพี่ mark สองขวามือ ตรงข้ามไปเลยเอามาป่าไผ่มีคนเอาแล้วว่ะสนามกีฬา น่าจะมีคนที่นี่แหละทั้งนั้นนะ ที่นี่แหละ จำเป็นต้องเอาละ ไม่งั้นไม่มีละ สนามกีฬามีคนแน่M24มีนะในนี้เดี๋ยวมาเอา
เอาเลย
มีควันไหมมีควันไหม
ใครเก็บใครเป็นคนเก็บใครเป็นคนเก็บ
ผมเก็บมาผมเก็บมา มีคนมามีคนมามีคนมา บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าเลย โอเคดึงดึงดึงอยู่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  cover หน่อย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อีกคนขวามืออีกคนขวามืออีกคนขวามือ พี่เข้าทางนั้นเลย
ไอ้เหี้ยได้เจ็บหนัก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 เข้าเลยเข้าเลยเจ็บหนักเข้าเลย
ตายตายตายหมดตายหมด
เดี๋ยวกูคลานเข้าไปเดี๋ยวกูคลานเข้าไปเดี๋ยวกูคลานเข้าไป
อุ้มไหม
อุ้ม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 เข้าไปอุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไปอุ้มเข้าไป โอเค
ดึงอยู่ดึงอยู่
อื้อหือเหี้ย
เฮ้ยดีเลยอยู่ข้างใน เดี๋ยวรีบไปหลังบ้านดีกว่าในนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
ใช่
โอ้ยมาแล้วระเบิดมาได้ดี <laughs> ระเบิดมาได้ดี เอ้ยรอดเฉยว่ะเหลือจะเชื่อ
อันนี้ จะไปบ้านนี้นะกูจะไปบ้านนี้กูจะไปบ้านนี้บ้านนี้ถอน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 
โอเคโอเคโอเคได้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 
ถอนถอน
แป๊บแป๊บแป๊บไปยากัน ถอนละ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  พี่ฮิวก่อนไหม
เพื่อนเข้าออกไปไปไป
เอาเพื่อนเข้าบ้าบอคอแตก
เฮ้ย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 
โอ้ยไม่น่าเปลี่ยนแผนเลยเพื่อนซ้ายมาร์คส้ม หลัง
เห็นแล้ว
หลังเนินเล็กๆอ่ะ ไม่น่าเปลี่ยนแผนเลยเพื่อน โอ้ขวาขวาขวา160 160 160 160โอ้ไฟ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  มาแล้วพี่บนหัวผมอยู่ข้างบนเลย ขวาเข้า
เออ
เรียบร้อยลากไอ้เบอร์สีมาทรมาน
ไม่เงย
ยืนนิ่งเลยเบอร์สี่
วันนี้
AFK แหงเลย
เรียบร้อยไอ้สัตว์ KFK เฉย เคเข้าห้องน้ำก่อนช่างแม่งนะออกจากแมปแล้ว
โอเค น็อกเลยจบเลย เรียบร้อยโดนวง AFK ใส่เฉยเลยอุตส่าห์ไปดึงมาอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตโอ้ย